ก็มีผักอะไรยายก็ปลูกหลังบ้าน อ่า ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด สะระนงสะระแหน่ ไม่ค่อยได้ซื้อแล้วค่ะสมัยก่อนนี่นะ ใบผัก เอ่อ แขวเลื่อย เอ่อ ผักชีฝรั่ง อ่า ต้นบักลิ้นฟ้า โอ้ย มีเยอะแยะเลยหลังบ้านนะ เออ เดี๋ยวก็ทำลาบ ทำนู่นทำนี่ ยายก็จะทำ พี่หนิงก็จะเป็นฝ่ายช่วยหั่นผักเกียม เตรียมของเตรียมอะไรให้ อย่างเงี้ย คือช่วง ช่วงก่อนน่ะ แล้วบ้านเราก็อยู่ติดทางรถไฟเนาะ พอเสร็จภารกิจช่วยยายเรียบร้อยแล้ว พี่หนิงก็จะไปนั่งสาน สานตะกะ สานบ้านตั๊กแตนเนาะ สมัยก่อนมันของเล่นมันไม่ได้มีเยอะแยะเนาะ สมัยก่อนเนาะ เออ สมัยนั้นเราบ้านเราอยู่ติดทางรถไฟ มันก็จะ ส มีสนามกว้างมากเลยนะหน้าบ้านทุกคน สนามมันก็เป็นเขตทางรถไฟ แต่บ้านเราอยู่ห่างทางรถไฟไปนั่นแหละนะ เป็นบ้านเรานั่นแหละ แต่ว่ามันก็จะมี ห อ หนทางเส้นทางระหว่างทางรถไฟกับบ้านคน ใช่ไหม แต่ตรงที่ที่มันเป็นเขตรถไฟเนี่ย เขาจะปลูกหญ้าสวยเลยนะ สมัยก่อน อุ๊ย สมัยนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ เขาปลูกหญ้าสวยมาก ๆ แล้วมันจะเป็นที่เราไปนั่งเล่นนะ ไปเตะ อ่า เด เด็กผู้ชายก็จะเตะแถวนั้นนะ เอ่อ คนที่อยู่แถวละแวกนั้น หน้าบ้านแต่ละคนก็จะมีคนออกมานั่งเล่นหน้าบ้านตัวเอง นักเรียนนักอะไรบางคนก็นั่งรางรถไฟเด็กนักเรียนเนาะ เออ ก็เป็นที่แบบพักผ่อนกันเลย สมัยก่อนมันไม่มีที่ท่องเที่ยวที่เล่น มันไม่มีโทรศัพท์มือถือให้เล่น มันไม่มีอะไร ใช่ไหมคะ นั่นแหละ อ่า พี่ก็จะมานั่งสานราง รังตั๊กแตน ถอนหญ้า ถอนหญ้าที่อยู่ตรงสนามหน้าบ้านนั่นแหละ แล้วมาสานรังตั๊กแตน อุ๊ย ก่อนพี่หนิงสานรังตั๊กแตนสวยมาก ๆ เลย แต่นี่จำไม่ได้ <laughs> สานรังตั๊กแตนนี่ อุ๊ย สวยนะคะ สนุกมากเลย สวัสดีจ้ะน้องฮาวายนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็แบบ เอ่อ กินข้าวหรือยัง น้องฮาวายกินข้าวยัง? หกโมงกว่าแล้วอะที่บ้านน่ะ พี่หนิงทำกับข้าวเสร็จแล้ว แต่ว่ายัง ยังไม่กินรอป๊ากลับมากินพร้อมกัน พี่หนิงก็ยังไม่ทำอาหารให้ป๊าเลย พี่หนิงมีหมูอยู่ พี่หนิงว่าจะทำพะแนง แต่ว่าต้องถามป๊าก่อนว่าแกจะกินหรือเปล่า อืม แล้วแต่ แล้วแต่เขานะจ๊ะ แล้วแต่อารมณ์ <chuckles> เออ เพิ่งกลับมาไปไหน ออกไปซื้อของมาเหรอ? นี่น้องฮาวายทาลิปสติกอันใหม่ที่ซื้อเมื่อวานเนี่ยจ้ะ สีสวยไหม? น้องฮาวาย สีสวยไหม ลิปอันใหม่ที่ซื้อเมื่อวานที่เล่าให้น้องฟังอะ อืม นะ ไม่ติดเลย อา ฮาวาย ดีมากเลย <chuckles> สีสวยไหม แล้วก็ติดทนนะนะ เอามือโดนนี่ก็ไม่ติดเลยเนี่ย เห็นไหมน้องฮาวาย เนี่ยดีมาก ๆ นะ มือลงมือจับก็ไม่ติด เดี๋ยวเพื่อน ๆ ชอบถามพี่หนิงว่า "พี่หนิงเวลาพี่หนิงทำอาหารกินข้าวโชว์ ทำไมลิปสติกพี่หนิงอยู่เนี่ย เนี่ย เออ ลิปสติกยี่ห้อนี้มันดีมากนะ มันไม่ออก <chuckles> เออ โดนอาหารก็ไม่ออกนะคะ นั่นแหละ สวย ๆ น้อง น้องฮาวาย เดี๋ยวพี่หนิงถ่ายรูปไปให้ ถ่ายรูปไปให้ดู สวย แล้วเสร็จแล้ว อั่น เอ่อ เราก็จะมีเต้นยางใช่ไหมทุกคน เต้นยางใช่ไหม เต้นยางแล้วก็เต้น เต้น อ่า เต้นตานั่นแหม เต้นเป็นตาเป็นตาแหม โอ๊ย พี่หนิงนี่นะ ยางเต้นยางยกสุดมือนี่พี่หนิงกระโดดได้เลยนะทุกคน แต่ก่อนเนี่ยพี่หนิงกระโดดยางเก่งมากเลยนะเพื่อนๆ เออ พี่หนิงกระโดดยางเก่งมากเลย ไปซื้อของมาค่ะ ไปกลับสาม อ๋อ ไกลมากๆเลยอะ ทำไมขับรถแบบเข้าเมืองไกลมาก พี่หนิงอะโชคดี พี่หนิงอยู่ในเมือง <chuckles> กระโดดยางเก่งมากน้องอาบาย <chuckles> พี่หนิงกระโดดยางเก่งมาก ตอนเป็นเด็กก็ไปรับจ้างขายเส้นก๋วยเตี๋ยวขายกุ้งแห้งขายถุงครับ พอเรียนจบมสามผมก็มีเงินเก็บ โอ้โฮ นั่นแหละ คุณนี่ คุณณรงค์ธรเนี่ยวัยเด็กคล้ายๆพี่หนิงนะ พี่หนิงชอบทำงาน ชอบทำงานช่วยแม่ พี่หนิงน่ะเป็นเด็กนักเรียนที่พี่หนิงมีเงินเก็บเลย พี่หนิงเวลาไปทัศนศึกษาครู ครู ครูจัดเนาะ ทัศนศึกษาไปเที่ยวบางแสน ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำทะเล ไปเที่ยวจังหวัดเลย ไปเที่ยว เอ่อ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยกัน ไปเที่ยวเมืองกาญ ไปเที่ยวทะเลอะไรต่างๆที่เขาจัดไปเที่ยวนะ พี่หนิงไม่เคยได้ขอเงินแม่เลยนะ พี่หนิงได้ไปเองเลยเงินไปเที่ยวทัศนศึกษาน่ะ ที่โรงเรียนเขาจัดนะ อืม เพราะพี่หนิงเป็นคนขยันไง ชอบค้าขายตั้งแต่เล็กเลยชอบหลายนะจ๊ะ ซื้อแถวนี้ก็ได้ อ๋อ <chuckles> กิน กินธรรมดาไม่เป็น <laughs> เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วจ้ะ กินธรรมดาไม่เป็น ใช่แล้ว ใช่ไหมน้องอาวาย กินธรรมดาไม่เป็น <laughs> เออ ต้องแต่ละที่มันต้องไปตรงนั้นนะ ต้องเยี่ยต้องไปตรงนั้นเท่านั้น ต้องไปตรงนี้เท่านั้น โคตรเบื่อเลย โคตรเบื่อเลยน้องอาวาย โคตรเบื่อเลยเนี่ย มองเห็นภาพเลยเนี่ย เออ อืม <chuckles> นั่นแหละพี่หนิงเล่าเรื่องตอนพี่หนิงเป็นเด็กให้เพื่อนๆฟัง พี่หนิงไม่มีอะไรนะ อืม พี่หนิงไม่มีอะไรจะเล่านะ ไลฟ์สดพี่หนิงอะ พี่หนิงก็จะเล่าเรื่องชีวิตตัวเองให้ฟังนี่แหละเพื่อน ใครมาฟังช่วงไหนก็จะได้ฟังเรื่องเล่าพี่หนิงนะ ใช่ไหมน้องฮาวายจ๊ะ